ເຮົາກໍອັນນີ້ມັນ ເຂົ້າຊອກເກັດມັນຊື່
มันบ่เน่าง่ายไปหรอกว่ามันเห็นว่าเกิดคือคนเฮายังบ่ได้ว่าตายเป็นเน่าดอก
จากข้อ
ถ้าเออเวิดมื้อเวิดคืนน่ะแม่
พอมันเปื่อยแล้วเราก็สิเอามาสับ เดี๋ยวถ้ามันเปื่อยก่อนพี่น้อง เบิ่งติพี่น้อง
ได้แปลกๆเด้
ปาที่โตพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่ขั่วงู
อืม
เบิ่งเอาลายมัน
เฮาก็ เบิ่งเนี่ย
เอ้ยโถ
เพราะว่าความเผ็ดความมันเอาใส่อีกบ่พริกป่น
อีกป่น
กูจับมัดเสือกแล้วข่อยในกระเป๋าอยู่เด้อไอ้เคเก
ใส่ใส่
เฮ้ยตัวใหญ่เด้องูสิงฮะ
กระเป๋าใส่
นี่เรื่องของแสะมาเบิ่งมาเบิ่งมันบ่ตอนเรากูมัดเด้
<laughs>
กูก็ยานบ่กูกูมาเบิ่งไหม
มาเบิ่งก็เฮ็ดอย่าฟ้าวเฮ็ดติล่ะ
สอง สองชั่วโมง สองชั่วโมงนี่เด้อ ไปเดียว
บ่าวสิดาเฮิมได้งูมาพี่น้องเอ้ย
งูงูสิงพี่น้องงูหายาก มัน
งู
ราคาดี
มัน
อีดี
ใส่
ข่อยก็บ่ฮู้ว่างูสิงก็สิบ้าไง
เออ บ่บ่อะไร
ข่อยก็ย่านพวกข่อยข่อย
มัดน่ะบ่ล่ะคือใส่ถุง
ซ้ำ มัดแล้ว เอ้าให้สิกะสิของยันปอนหัวออกมามัดแล้วแต่ว่าใส่กูโอ้
อะไรโอ้อย่าเฮ็ดจังซี่ล่ะ
มาเบิ่งมาหามาเบิ่ง มาเบิ่งมาหาข่อยก็บ่ฮู้นี่นี่นี่ของแท้นี่ข่อยมัดแล้วนี่ข่อยก็ย่านพวกข่อย
โอ้
นี่ตัวใหญ่นะบ่ซั่นซะพี่น้องนี่
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
โอโจะนะ โอ้ยงูสิงนี่เด้อเพิ่นมางูสิง
เอ้า
เขาว่างูสิงอยู่ในกอไผ่
จักแม่นแต่ว่างูสิงฮะ
มันคือสิแม่นแหล้วมันยาวเนาะ
แต่บ่จักว่าว่างูอิหยังนี่
คือสิ
เดาเอาเดาเอาว่างูสิง
แม่นตัวงูสิงตัวสไตล์เป็นตัวงูสิงงูสิงมันมักอยู่ในกอไผ่
โอ้ ส โอ้
ข่อยข่อยก็ยิกมัน
มันบ่มีจองแต่ว่า
บ่มีจองมีจอง
<laughs> บ่มี โอ้บ่มีจองนี่ใครอยู่
มันนอนโคตรโคตรมักกะยาวมันข่อยก็ยิงหัวมันโลดตุ๊บตกบาดเดียวข่อยก็ นั่งเฮิงเติบป้ามันนิ่งก่อนประสันซา
โอ้
ข่อยก็ย่านเพราะข่อย กำนิ่งแล้วเขาเอาไม้ไปหนีบหัวมันบัดนี้
โอ้แล้วก็จับ
หนีบหัวแล้ว ให้มันนิ่งๆนะ เอาเสือกคอยเกี่ยวเกี่ยวหางมันเกี่ยวเขาก็สิดแล่นตกปีกก็จะบ้าย่านคือกันงูสิงกันเลย
โอ้
อันนี้ยังตัวใหญ่พี่น้องสุแขน
ปลา
นี่ละคนบ่ คนมาน
แต่บ่ห้ามจับเนาะ
บุ้ยบกล้าข่อยก็ยังบกล้ากันใจอยู่นี่ก็สิว่าฮะ
<laughs> บ่กล้าเนาะ อืม ดีแต่ได้ใส่ถุงมา
ผู้เล่นผู้สูง
<laughs>
ก็จะมันตกน้ำเนาะมันหมดเด้
มันมุดบ่งูนี่
บ่ได้ยิงถือครัวมันเนาะมันก็หัวซักลงจมลงน้ำเนาะของเอาใหม่ต่อยเอา
อ๋อ เดี๋ยวถ้าอันมาพอได้เอาออกมาเบิ่งเอาอันนี้ออกมาเลยซะแบต มันบ่หุ่งเลยนี่ ต่อตรงส่ำใด
รอเพิ่นสิ รอเพิ่นบ่ติงแล้วก็เอาเพิ่นเข้าทงอันหูดสิบ โอ้เพิ่นติงในกระเป๋าของก็เตี้ยตะปดอยู่อย่าเนาะ
เออ อืมปลดถือเอาบ่ ใส่อันเขียดบ่มีเนาะ
เขียดเลยบ่หลายนะบ่ทันนี้ยังเขียดแต่
อืม
บ่มันสิยังเขียดแล้วบัดนี้
เนาะ
แน่บ่หลายบ่บ่ได้ตั้งใจยังเขียดเนาะ
เนาะ มี
ยังเขียดแล้วก็ไปเห็นงูสิงแล้วก็
มีมีกบตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยกบได้
นี่ก็สิเฮิงกันย้อนน้ำเพิ่นนี่แหละอย่าให้เพิ่นเข้าทงห่างเอาไม้ต่อยจะได้ก็บ่เข้า
บ่าว สิดาเฮิมได้ บัดนี้เฮ็ดจะได้กับมัน
พูดชิบพูดชิบแล้วก็ค่อยต่อยฮะ
เมื่อสั่วมื้ออื่นเนาะ เอาไว้เมื่อสั่วมื้ออื่นเนาะ
แต่เดี๋ยวเขาเขาว่าชั่วคักทำไมงูสิงเลยจะกิโล
โอ้
ก็สิว่าของยิงตอบ แม่นบ่ยันยันมันเป็นงูเห่า งูเห่าเนี่ยมันสิยาวเนาะงูเห่ามันก็สั่นๆเนาะ
เออ อืม
ก็ยกจองแล้วเฮ้ย
มีจองอีก
อันนี้บักยาวเอาผิดเป็นเบาะเอายาวมันของว่าแม่นแหละขาวๆนี่
แม่นแน่เนาะ
ของมันขาวดิ เออเขา
ไปพี่น้องเดี๋ยวบัดนั้นมันท่าถอกเบิ่งกัน
งูอันนั้น งูเห่างูเป็นผ้าของก็หูอยู่ แต่งูสิงก็งูอะไร
มันดับ
โอ้ขยันมีของแท้
งูซีบ่
บ่
อยู่
ของแท้ค่อยๆค่อยๆเลยของแท้ดีเลยเด้อระวังเลยเด้อ
ใคร ใครเอาใครเอาแบตสำรองก่อน
จับมาแน่นๆเลยเด้อของแท้
เอาไปสมองเหรอ
อันนั้นหูชีพก้อนหูชีพค่อยๆจ่อออกใส่หน่อย
โอ้ย
ค่อยๆจ่อได้เลยก็บ่ได้เออ
ลืมเว้าไว้
แม่นบ่แหละแม่นบ่ของ
บ่บ่ต้องย้านดอกอันนี้
แม่นบ่ของจริงอ่ะ
เอองูอีหลี
คิดในใจแล้วว่าของเดียว
ป้าให้เราอันนี้ก็ดีเดี๋ยวตัวเราให้เราใครเอาแบตสำรอง
โอ้จะไปไหนอีเซนี่
มันอยู่ในกอไผ่อ่ะนะ บาทเดียวหลอกเดียวเลย
มันสุดยอดเลย โอ้
ใส่ใส่เอาอันนี้ออกมาเบิ่งเบิ่งค่ะ
ก็สิบ้าหลอกเดียวเลย
ไปตามออกมามึง
เมื่อปะ
จับจะได้
ก็สิบ้าเขียดก็ได้สิบกว่าตัวหนึงก็เป็นยิงตัวนี้ก็
อันนั้น ถอกใส่อันนั้นติ สิไปหานจับมันจะได้
ฮะมันมันบ่ทันตายบ่
ข่อย เขาไปยิงตัวแล้วข่อย
มันสิทันบ่ทันตาย
เบิ่งที่ข่อยยิงหัวแล้วข่อยบอกง่ายนะหลอกเดียว
ตัวเดียวบ่นี่
ตัวเดียว
งูอีหยังล่ะฮะ
สิง
มีสิงที่บักยาว
แล้วเงาเข้าไปตัวงูสิงตัว
ถอกมันใส่อันนั้น
ดึงหางขึ้นแล้วค่ะ
หัวก็เอาเสือกมัดอยู่แต่มันจะอยู่บ่อยู่โอ้ยคันยิงหัวเลยนะก็สิบ้า
เออ ยิงหัวมันก็บ่ทันตายนะ
เก็บไว้เนี่ย
<laughs> ปานนั้นเอามาได้เสือยานเป็นยานกูก็งืด
โอ้ยเอาไปต่อยเข้ากระเป๋าเนาะ
โอ้ตัวมันใหญ่ว่ะ โอ้ตายแล้วมันตายแล้ว
ย่านห้างมันน่ะนะ
ตายซะวะ
อ๋อโถของดี ป้าตัวบักยาวว่ะ
ก็ว่าอยู่ตัวบักใหญ่มันหนึ่ง
มาดีๆเด้อบ่าวที่จะเหิมนี่ กูสวยเว้ย
ใส่ปลามันนอนเบิ่ง
ไปเพาะอยู่เส้น
โอ้ยจนมันตายแล้ว
ว่าในกอไผ่เนี่ยของเนี่ยงวหน้าหัว
เนาะ
เออตายแล้ว
มันตายเลย
ตายแล้ว
เอาชิดาเฮิมเอ้ย
ห้างมันยังตีเลยเด้อในกระเป๋าฮะยังตีตีไปแล้ว
เออ ติงหาง งูงูสิงเนาะตัวใหญ่เติบเนาะ
ใส่กบบ่ได้ว่าสันบ่าวที่ละเหิม
บ่ทันได้เงี้ยงยังชนะเงี้ยงเกียร์ก็ลงลงไปห้วยกันบ่จักจะเงี้ยงปลาบ่จักสิไปเห็นเพิ่นก็นำเพิ่น
โอ้
เอาไปเอาไปอันนั้น
เอาเข้าถุงเป็นชั่วโมงพุ่นเด้
มาสวยอยู่นี่เลยนะ
<laughs> สวยอยู่นี่เนาะ
มีเครื่องบ่วะ จับนี้ยันไปนะ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟซีสู่ทุกคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับ
ไปเลยไปเลย จับดีๆ ฮ่าฮ่า
เข้าสู่ช่องน้องอัน
แนวหลับไอ้ฮะ โอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องนี่
ต่อจากเมื่อคืนนี้เนาะมาเดี๋ยวเรา หลังจากที่บ่าวธิดาเฮิมได้งูมาเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยากมันหนึ่ง
กบได้ตัวหนึ่ง
ได้กบตัวหนึ่งเนาะเมื่อคืนนี้
ได้กบตัวหนึ่งหนึ่งหกตัวหนึ่ง
แล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหน
ไผ่ไผ่กบมันบ่พอกันพี่น้องแต่กา ฝนมันตกบ่แห้งบ่ได้กบก็
โคพออยู่ได้ไปโคพอ
กบบ่ค่อยออก เบิด
เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดเมนูเนาะพี่น้องก็คือ
เบิดคือกัน
สัว
สั่ว
เอาจับคอนี่อย่ามันดีดนี่
สั่ว สั่วงูสั่วงูสิง
สวัสดีใบดุดเนาะเอามาเบิ่งเอามามาเผาทุกคน
เคยเห็นบ่พี่น้องงูสิงเนาะ เฮาได้มาเฮาสิเอามาสั่วกิน
ใหญ่เติบแล้วนี่
ข้อยก็ ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อดอก
เจอเนี่ยมันดีแล้วงูพี่หวานโอ้
เดี๋ยวเฮาสิเอามา ลอกลอกเกล็ด
ก็จับตีก็จบเลยงู
มาพี่
ที่มันยืด
เอามาติล่ะ เฮ็ดจั่งใด
น่ากลัว
ใส่เลย
เอาใส่บ่ เนี่ยเว้ย สิเบิดอยู่บ่
อันเอ้ยเจ้าก็ดีคันมาเอาเมียก็ได้ลูกเจ้าก็งอนเข่า เอาพี่ก่อนนะอันเอาพี่ก่อนก่อนดีๆนะโอ้ย
แล้วก็ก็
ถ่ายรูป
ได้หูอยู่บ่
เกาะจังซั่นบ่
ก่อนพี่นะ
นะ
ก่อนเกี่ยวเส้นเนาะ
กดกล่อง
ไข่
มันแข็งเลย
เอาหลอกทีละหน่อยทีละหน่อยติ
โอ้ มันคือมันเอาขูดหน่อยอันนี้เอาเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ให้สิไปเผาเนี่ย เอาอันนี้ออกเลยซะ เอาอันนี้ออกเอาด้นด้นทานเอา
อย่ามันไหม
อืม แล้วบอกแล้วบอกเออ
เอาเผาแบบ
ท่านหาย
ให้มันไหม้จักหน่อยซื่อๆแล้วเราก็
เอา ท่านหาย
เอากับอันนี้มัน
ไปสาวไปสาว
เผาซอเก็ตมันซื่อ บาซิอาเลดาเฮิมได้พี่น้องได้ บาวแฮปปี้เมา
ผู้บอกคนมาเถอะ
แต่ว่าสิมาอันไหน ว่าทันไปเอิ้นไปเอิ้นมันเลยตีไผ
ตัวเนี้ย
ว่าง
อืม
จัดการเอง
ไปไป
ไปเอไปเอิ้นนะ
เอิ้นบาวแฮปปี้เมามาแหน่
บอกเรื่องยากไปกับเอบอย เอบอย เอบอย
โอ้ไกลๆหนึ่งสวย
หันเอาสามหลอนไปเออไปนี่
นี่นะ
เอานี่มานี่
โอ้หอมเนาะ
อืม
โอ้มันยิงแขวใส่ปะ
มามา
มาเห็ดสวงกินนะนี่
เอาเอาเออเอาอันนี้มาห้อง ห้องคนมัน
มีเกล็ดเนาะ
เออเก็บมา
ไปกินน้ำได้ปะ
ไปไป
โ
โอ้ มันอันนี้
คืองูอันนั้นเนาะ คืองูดินเนาะ
มันบ่ได้ยากเนาะอันนี้เกล็ดมันนี่เนาะ
เอ้ยแม่น เอ้ย เอ๊ะ ตัวหัวมันจักหน่อย
มันบ่เน่าง่ายไปหรอกว่าน้อย เห็นว่าแต่คือคนเฮายังบ่ได้ว่าตายเป็นเน่าดอก
จับเคาะ
ถ้าเออเบิดมื้อเบิดคืนน่ะแม่นจังมาใส่เสาแม่น เรื่องเอาใส่เสานี่บ่
เออพยายามเราใส่มึงเจ้าอันนี้
ทางเราติ
<laughs> เอามาใส่มึงเจ้าอันนี้เราบ่ได้ใส่มึงคืนนี้ คืนนี้เรานอนเด้อ
เออ ใส่มื้อเช้านี่แหละ
แต่มันบ่เป็นหยังสัตว์ป่า
บ่เป็นหยังดอก
มันเน่ามันหยัง
มันบ่
มันบ่ได้เปียกน้ำ ถ้ามันเปียกน้ำมันเน่าอยู่แล้ว
มันสัตว์แปะแปะออกมา เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ บ่เป็นหยังกินได้จักหน่อย
ปลาตายนะฮะ
บ่ บ่น่าเน่าดอก
ได้เป็นตาย้านเนาะ
อืม กูสิหากินบ่เดี๋ยวนี้
กูว่าลอกหนังมันออก
ดอกนางเลยสิแซ่บเว้าเรื่องงู
แม่นบ่
อืม
กูก็ย้านนำหนังมันนี่แหละ
ย้านหยังอยู่น่ะธรรมดาเนาะแต่พ่อแต่แม่กิน
อ่าหลายมันนะ ลายงามเนาะงูตัวนี้เนาะ
งูตัวใดก็ลายงามเบิด
แม่นบ่
จับมันเบิ่งคักๆติแบบจั่งซี้มันสิบ่งามคือกัน
เปลี่ยนมา
อืม
ในกล่องเพิ่นได้น้อยเนาะมันอันนี้เนาะ แทะในที่อันนั้นก็แทะใส่แขนใส่หยังไปเขาเดียวแทะใส่นิ้วมือสองนิ้วเดียว
ว้าย บ่น้อยเลยพี่น้อง
โอ้แทะสามนิ้วบ่ไหว
อ่ะสองนิ้ว
เออ
ซ้ำสองนิ้ว
สามนิ้วโป้
เดี๋ยวขึ้นมา
บัดนี้เราก็สิมัดต่อพี่น้อง มัดแล้วเราก็สิต้ม
มันเอาเมื่อบัดนะบ่
ยัง มื้ออื่น
เอาไปยังซะมัน
ผู้ใหญ่เขาเจ้าสิกินเบิดขี้เขาต้มเบิดขี้เลยพี่น้องแต่ฮะ
แม่น
อิหยังก็ว่าสอบเท่าขี่หรอก
แม่นบ่
ดี
ข้อยสิแยกต่างเด้อ ขี้ก็สิเอาให้เจ้าเอาบ่
เดี๋ยวเราสิใส่เอาขี้มันออกก่อน
ขี้มันออกก่อน
ว่าจะว่าเขายืนเขายืนแบบไว้ตั้งโตมีคนมาเตะไว้หลังมาสิลม
เอาออกแล้วก็ เดี๋ยวเราสิเอาไปต้มเนาะ
บ่เบิดแฮง
บ่ล้ม
ไข่
มัด
ขาหักลงแล้ว
บ่เด่น
ไปต้มอยู่หม้อ
บ่แม่นติเนาะบ่มีไข่เนาะ บ่ได้ค่อย
ตอนนี้หม้อที่เราค้างไว้ก็ฟดแล้วเนาะพี่น้องเราสิใส่มะขามแล้วก็ ใบมัน
สิงไข่
แล้วก็ขิงไค
แป้งนัวกับเกลือเบิดเท่านั้น แบบต้ม
นัวเกลือแล้วก็ข่า
แบบต้มปลาเนาะ
แม่นต้มซั่ว
โอ้โหนี่เลย
ซอยลงเลย อือ ซอยใหญ่แหน่
บ่ว่าเขาใส่ข่าหรือใส่หยังอยู่บ่
อุ้ย
ระวังมันบาดมือเอ้ยเป็นตาบาดแท้ พอแล้วเอาใส่โลด
เอาเอาอันนั้นมาบัดนี้ บัดนี้ก็อันนี้เลยบ่เอาน้ำตัวนี้บ่กินได้เลยบ่
ฮะ
เอาน้ำตัวนี้บ่กินเลย
เออ
ฮะบ่คือว่าต้มไว้ ต้มไว้เฮ็ดหยังคะ
ต้มยัง
ต้มงูหั้นแหละไว้
แฮะตรงโง่ไว้นั่นแหละดู
มันว่าหมกหมกอิหยัง
ว่ามุกอิหยังมุก
บักเตี้ย
ผักเทียมบ่
ขิง
ใส่เลยนะมัน ผู้บ่าวกินต้มงูพิลึกว่ะ
เฮ็ดเป็นเสยเนาะ
นะตายบนก็โลน
มันก็คือต้มมันละมั้งต้มซั่ว
จะตอนโอ้จะได้มั้ง ตอนมาแบบ
ป้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิต้มก่อนเนาะ
ตอนมันมาแบบ
ต้มให้มันเปื่อย ต้ม แบบ ก็แบบต้ม ปลาต้มอิหยังหั้นแหละ พอมันเปื่อยแล้วเราก็สิเอามาสับ
ตาย
เดี๋ยวถ้ามันเปื่อยก่อนพี่น้อง เบิ่งติพี่น้อง เป็นจั่งใดเป็นตากินเป็นตาแซ่บอยู่บ่
มา ได้เวลาแล้วบ่บาดนี้
อ่าพี่น้องเอ้ย
พักแผลใช่มีเอ
ได้เวลาแล้ว
ต้มเฮิงเติบละ
เปื่อยแล้วเดะนี่
ใช้มีใครพักแผล
สุเก็บอยู่ไสมื้อนี้
มองพูดนะ นี่น้อยหนึ่ง
เอาใบขิงก็ได้
เดี๋ยว
ไปชี้
ใบขิงนี่บ่
ไปชี้ไปแผลเนี่ยมีน้อยใครวะ
ไปเอาเข้าไปปรุงอยู่ในซะ
เขาไปเฮ็ดอยู่ไหนบ่
เอ๊ะ มันมันยากนะ <laughs> แต่ว่ามันเปื่อยอยู่วะแต่ว่าเราต้มเฮิงเติบแล้วเนาะ
เปื่อยอยู่เลย
เปื่อยแล้วแหละเนาะ
เออ
เฮ็ดยากบ่
หางสีเออ ตัวหางมันก็เอาเลยตัวอันนี้ก็สีขนาด
เออ
ตัวใหญ่เนี่ยครับ
หางเอาจั่งซี้บ่กินจั่งซี้แหล้วเนาะ
โอ้ยกระตัดเป็นทอนหน่อยๆถ้ากระสดคำเดียวคำเดียว
แม่นบ่โอ
เออ้เพื่อนยังใส่ปากง่าย
ใส่จั่งซี้บ่
เออเห็นสันแน่
บ่เคยคั่วงู เอาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
สันแน่ที
จั่งซี้บ่
เออตัวนี้ก็จะมาสี
เออกระดูกมันก็แข็งเนาะ
บนแหงเอาเวิร์ดเนี้ยเอาคุณนะ งมงมแน่
จั่งซี้บ่
เออ
อ่าเบิด
โอ้
ตัวนี้แน่นี่ตัดแน่
เอาเบิดโตเลยเป็นหยัง
เออเฮ็ดเบิดโตเป็นหยัง
เบิร์โตมันก็กินยากแต่ว่าเสียแปลกหลาย
เฮ็ดแปลกแปลกติ
เดี๋ยวคืออันคือเมืองเนาะ ปาที่โตพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่ขัวงู
พอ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  อืม
เบิ่งเอาลายมัน
เฮาก็ นี่บ่
นี่เฮ็ดสั้นๆแบบนี้ครับก็มาสีอีก
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครั้งแรกเลยนี่
เอาเยี่ยม
จั่งซี้บ่
สีได้ปะ
เอ้ยสีกเลย
เอาอันนั้นมีดนี่ให้แหน่ก็บ่
นี่แหละ อืม อืม
มันไหนวะ
จักเด้ บ่อนนี้มันเนาะบ่อนบ่าวน้อยสิปลายทุบมันแน่นี่สงสัย
โอ้ได้ได้
ได้แล้วบ่ เออ
อ๋อ
เฮ็ดได้
อืม
นี่
ตัดมันเป็นท่อนก่อน
อืม
ของแซ่บเด้อนี่พี่น้อง
ของแซ่บเนาะ
อืม
ขออภัยคนที่ย้านงูเด้อ
อืมหรือว่าคนที่เพิ่นบ่กินก็ขออภัยพี่น้อง
งู อ่า สั่นโพดจักเนาะพอ
พอดี
พอดีบ่
อืม
อืม อืม แล้วเราก็เอามาจีก เป็นน้อย แบบนี้เนาะ อืม จีกเบิ่งไว้รุ่นบาดนี้
วัยรุ่นสั่วงูสิง
<laughs> เออสอนวิธีจีกเฮ็ดว่าสิเฮ็ดจั่งใดกูยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อีกนะไกลนะแต่หน่อยหน่อยแล้วนี่
เอาจีคืออันนั้น
แม่นบ่ เด้เนื้อมันสิเป็นแบบนี้เนาะ
ซี้นไก่นี่แหละเนาะ
อืมนี่สินไก่นะ
เด้เนื้อมันสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่เด้
อืม
เนื้องู แต่กระดูกมันแซ่บบ่เขาว่า มึงมักกินกระดูกมันบ่
อืม
พี่น้องไปเบิ่งติ
พวกนี้สีมานี่
อืม
ลอกหนังส่วนหนังเป็นไง
โอ้ยซี้นนุ่มขนาดเลย
กระนังกับแก้มาสิสีหนมมีหนมเลยเนาะ อืม
ฉีกเนื้อมัน
ให้เขาเบิ่งว่าจะเบิ่งได้กับไปใส่
ก็บ่อยู่
แล้วเราก็สิปรุงบัดนี้
ใส่แล้วใส่แล้ว
ผักแพรวมีอยู่บ่
ฉีกเป็น
โอ้
อยู่
ตอนน้อยน้อยจั่งซี้แหละ
ผักแก้ว ใช่แหละ
พอได้กินง่ายเดะ
ใส่
โอเค
เอาหลายๆนี่เด้อ ตัดเต็มเร็วๆเด้อ เสียไป สุดเป็นอย่างเนี้ยฝึก พี่เมา อันนี้เฮาเจียวเฮ็ดสูตรแน่นอนเฮ็ดเนาะเฮ็ดเนาะ
สูตรอ้ายดอนบัดนี้
เออเจียวพริกกระเทียม สูตรแน่นอนเฮาบักพริกเฮาเอาบ่แดกปานใดพี่น้อง ให้มันกรอบๆเนาะ <laughs> แต่ว่าตำบ่แดกก็ว่า ว่ามันเป็นกรอบๆมันบ่ให้มันเป็นแบบคือบักพริกป่นปานใดหั้นนะ
อ๋อ
พริกป่นมันบ่งามมันต้องเป็นแบบบักพริกเป็น
นี่เด้อพี่น้อง อุ้ย น่ากินขนาด
น่ากินอยู่
น่ากินนี่แหละ สำหรับคนที่กิน
เนาะ เป็นตาแซ่บหั้นแหละไคกว่าเอี้ยนอยู่ข้อยว่าคิดว่า
เออเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ข้อยก็ยังว่าสิลองกินพี่น้องเทื่อแรกปกติกินก็กินนิดหนึ่งกินนิดเดียวอีหลี
ไหม ลองมาดู โอ้ติดว่ะ
โอ้
ติดแท้เนาะอันนี้มัน บ่หลายบ่ เอาเอาน้ำใส่
น้ำมันใส่บ่
น้ำใส่ มันบ่หลายบ่วะเนาะ ติดหม้อวะ
น้ำมันบ่หลายหั้นแหละ คือว่าผิดสูตรบ่ มันหอมแล้วมันหอมแล้วเอาเลย
โอ้ กินซุนขนาดวะ
โอ้
ชิมน้ำมันน่ะบ่
ยัง ให้นายเปิดเพลงอันนี้มันติดลิขสิทธิ์
ติดติด
ใส่กระดูกพร้อมบ่
ใช่
ใส่ก็ใส่เอาดอกอาหารมาใส่ดิผัก
สุด
ไอ้เซนมาเลยพี่น้อง
ใส่ดิเนาะใบเลื่อยอันดอกอาหาร
มาพอดีเลยมาแต่อันนั้นเนาะช่องมี
อาจจะสองเมก
มาก็พอดี
หามันผดก่อน
อ่ะหามันพดก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิปรุงมัน ปรุงเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไป ได้เชฟมาแล้วบัดนี้ ไอ้เซนมาปรุง
พอแล้วสำคัญเดี๋ยวผักหอมปอบกับอันผักแก่นนะพ่อ มันพ่อนะสำคัญ ล่างผักอันผักผักยังก่อน
แค่บ่ล่างบ่
ผักแก้วเออผักล่างใส่กันเลย
ล้างใส่หั่นแหละจักหน่อย ปัดโธ่
เมื่อเฮาซั่วบ่ได้ใส่อันหันเนาะ เฮาซั่วบ่ได้ใส่ไอ้กระดูกมันเนาะเลยส่งกินหน่อยเนาะ
อืม
เจดหนาเสียทีเลย
แซ่บใช่ปะ สุดยอด นี่แหละ เชฟแห่งดินแดนปลาแดก
อ่า
อืมตูดาวข้าวมัน ผักแพรวขาดบ่ได้เด้ครับว่า
ลบมาบรรจวนว่าสิดาเหิม ห้องไอ้ดังจ้ะ
ใส่เลย
เสร็จได้ปะ
ใส่เลย นั่นละแก้วใส่ถ้วยได้
ปงปงปงมาขังนี่พี่
แบ่งไว้พ่อนำ
เออ
ตักแบ่งไว้พ่อก่อน
ว่าที่โต
เทใส่ถาดเทื่อเดียวหล่น
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเนี่ย
เออโถ
เพราะว่าความเผ็ดความมันเอาใส่อีกบ่ปีป่น
พริกป่น
เนาะ สูตรนี้ <laughs> ไม่รู้ได้มาจากอะไรมานะครับ ป้าเหม็นให้อีพอจักหน่อย
พอแล้วตั้งให้เรา เอาน้ำมัน
กินบ่ได้หรอกอีพอ ให้เราสิมันสิเอา ไป
ว้าหอมอันนี้
สบายดีเด้อพี่น้องมามามา ผู้บ่าวกินงู <laughs> คืออะไรหายเสียนมา
แซ่บได้พี่น้อง
แซ่บเนาะ
จะได้เอาคนมากิน
แซ่บ
รสชาติเป็นยังไงแซ่บบอก
คนขาดก่อนนะ ไม่ไหวเนาะ
ใส่ตะบวง ตัวนี้ของไฟ
ครั้งแรกได้นี่พี่น้องเดี๋ยวสิสิ
งงหอย
คือกัน
ไปหาตอนได้วะ
ได้ขังยัง
อืม
มาได้ขัง
ผักวะเนาะ ซีมือไอเสียน สมแบบคล้ายๆต้มสมปลาแบบนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่เห็นเลย
นี่เป็นตอนจี
อืม
โอเคนำมาปรุง
มันจำเพาะหรอก
คล้ายๆสั่วกบ
ไก่สดกบ
คักอลิ
ตัวไก่ อืมโอเค
ขายสินไก่สินมัน
แซ่บอะดิ
กล่องมันเชนอยู่ป่ะ
เด้อพี่น้อง
บ่ส่ง
เอ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
มือได้ใครมา
อันนี้บ่มัก ถือกล้องค่ะที่นั่งอยู่เลย
เรื่องหมูเด้อ บ่ค่อยปานใด
เอา บาซิดาเฮิมจักไปอันนั้น
ไปใส่อีกแหละ
แฮปปี้ปะเมาอยู่ไส
การที่แฮปปี้เมาเมื่อคืนขี่ก็
ไปแฮปปี้เมาส์อยู่แล้วป่ะฮะ พวกนี้เฮ็ดแซ่บอยู่บ่เลย
จักไปไส
หืม
แซ่บอยู่บ่
กินดู เอาผสมมาแถมยัง
อยากสูง
ได้อยู่
ได้อยู่
มันก็แซ่บไปซ้ำ
ใส่มังนับ
ขอนั่งอยู่สิเด้อพี่น้อง
ใส่มะขามหน่อยว่า
อ่าพี่น้องมันก็
พี่มันจะใจสู
มีกระสีกุ้งนี่นะ
มันเบิดเท่านี้แหละ
พี่น้องโหตัวแบบนี้น้อยมันเนาะ
อืมแบบว่าอันนี้มันขึ้นหน่อยเนาะ
อืม
ไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณกับใจ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง
ขอบคุณเด้ อ
สบายดี บาย
มัน